นี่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  อู้นี่คือฝั่งที่ไม่ได้ fix ด้วยสเปรย์ล็อกเมคอัพตัวใหม่ของ Gentle Color และนี่คือฝั่งที่ fix แกดูดิ นี่คือหน้าที่ผ่านไปแล้วทั้งหมด 7-8 ชั่วโมงนะทุกคน อันนี้คือข้างที่ฉีดกับข้างนี้ที่ไม่ได้ฉีด Gentle Color เนี่ยเขาเพิ่งออก fixing spray ตัวใหม่มาเลยนะทุกคนกันนี่ Gentle Color Fixing Spray มีทั้งสูตร matte แล้วก็สูตร dewy เลยนะฮะ วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสเปรย์ล็อกเมคอัพที่ติดทนยาวนานถึง 24 ชั่วโมงเลยนะทุกคน แต่ย้ำอีกนิดนึงว่าต้องใช้หลังแต่งหน้าเสร็จเท่านั้นนะ เพราะชีเป็นสเปรย์ล็อกเมคอัพไงนึกออกปะเดี๋ยวจะฉีดแค่ครึ่งหน้านะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามา test กันดูว่าระหว่างวันเนี่ยชีจะเอาอยู่จริงไหมที่ใช้เนี่ยก็เขย่าก่อนนะทุกคนแล้วก็ถือให้ห่างครึ่งช่วงแขนนะทุกคนแล้วก็ฉีดไปเลยนี่ละอองเขาละเอียดมากแก สูตร matte เนี่ยจะเหมาะกับคนผิวมันผิวผสมนะทุกคน ส่วนใครที่แบบผิวแห้งเนี่ยไปสูตร dewy ได้เลยเขาล็อกเมคอัพได้เหมือนกันเลยนะ ซึ่งเวลาที่เราฉีดลงไปแล้วเนี่ยเขาเซ็ตตัวแล้วนะเขาก็จะมีฟิล์มเคลือบบนผิวนะทุกคนช่วยลดอาการเกิดคราบ หน้าไม่ drop แล้วก็ทำให้เมคอัพติดทน และที่สำคัญเลยอยากจะบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อได้ดีเลยล่ะนี่คือฝั่งที่แบบไม่ได้setting spray นะทุกคน นี่เห็นปะว่ารองพื้นออกมาเป็นนี้เลย และนี่คือฝั่งที่ fix ด้วยสเปรย์ล็อกเมคอัพตัวใหม่ของ Gentle Color ของมันต้องมีแล้วไหม เห็นปะทุกคนว่าเมคอัพหลุดน้อยกว่าเดิมมากด้วยการแรงถูเท่ากันนะ แต่หลุดน้อยกว่าเดิมมากอะ่ะ อุ้ยเจ๊แอบว้าวอ่ะอุ้ย และนอกจากเขาจะ fix ดีแล้วนะเขายังมีสารบำรุงจากพืชธรรมชาติ ช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรง แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื้นไม่แห้งตึงอีกด้วยลดมาก วันนี้เนี่ยมา test ให้ดูแล้วกันว่าระหว่างวันเนี่ยชีจะเอาอยู่จริงไหมซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมีไปกินหมูกระทะด้วยแรงๆเลย ตอนนี้นะทุกคนเวลาบ่ายโมง48นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะยังไงคุณแม่ไปเลย กลับมาแล้วคุณเจคือ set up ทุกอย่างเหมือนเดิมไฟเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาทั้งหมด3ทุ่ม40แล้ว อันนี้ให้ดูใกล้ๆนะทุกคนนี่คือข้างที่ไม่ได้ fix ด้วยสเปรย์นะ ส่วนนี้คือข้างที่ fix เห็นปะอันนี้เนี่ยจะมีความมันเพิ่มขึ้นแล้วคือ น่าจะแอบ drop ขึ้นเบาๆนะทุกคนเห็นปะแกเห็นความต่างตรงนี้ปะแล้วก็บริเวณช่วงแก้มเนี่ยก็คือมีความมันเพิ่มขึ้นส่วนฝั่งนี้เนี่ยก็คือไม่มีเลย แอบแรงนะ ซึ่ง activity หลักๆ ในวันนี้ก็คือไปกินหมูกระทะมา เฮ้ยซึ่งเป็นเอาจงเอาจอไม่มีองค์ไม่มีแอร์ ถือว่าเลิศนะเลิศเลยล่ะ เลือก finish ที่ใช่จะคุมมัน matte เป๊ะหรือว่าจะ dewy ฉ่ำ glow แบบ queen เนี่ย ก็ล็อกเมคอัพติดทนตลอดทั้งวัน แกต้องให้เขาจริง ๆ นะกับ Gentle Colors ไปตามเลย ของมันดี ของมันต้องมี ถือว่า work เลยล่ะ ของมันดีเลยล่ะ